ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She ธรรมบททางแห่งความดีเล่มที่ 3 ของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ วรรคที่ 14 ว่าด้วยพระพุทธเจ้า พุทธวรรควรรณนา เรื่องที่ 1 พระองค์ผู้ไม่กลับแพ้อีก พระพุทธภาษิต ยัสสะชิตังนาวะชียติ ชิตะมัสสะโนยาติโกจิโลเก ตังพุทธมนันตโคจรัง อปทังเกนะปะเทนะเนสถะ ยัสสะชาลินีวิสัตติกา ตัณหานัตถิกุหินจิเนตเว ตังพุทธมนันตโคจรัง อปหังเกนะปะเทนะเนสถะ คำแปล พระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงชนะกิเลสได้แล้ว ไม่ทรงกลับแพ้อีก กิเลสแม้เพียงเล็กน้อยในโลก ย่อมไม่หวนกลับไปหาความชนะของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นอีก พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงมีอารมณ์ไม่มีที่สิ้นสุด คือมีญาณกว้างไกลหาที่สุดมิได้ ทรงไม่มีร่องรอย เจ้าทั้งหลายคือมารจักนำท่านไปด้วยร่องรอยอะไร ตัณหาประดุจตาข่าย ซ่านไปในอารมณ์ต่างๆ เพื่อนำไปในภพนั้นบ้างนี้บ้าง ไม่มีแก่พระพุทธเจ้าองค์ใด ท่านจักนำพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้มีพระญาณไม่มีที่สิ้นสุด ผู้ไม่มีร่องรอยไปด้วยร่องรอยอะไร อธิบายความในที่นี้เป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย คือกิเลสทุกชนิดที่พระพุทธเจ้าทรงชนะแล้ว ก็เป็นอันชนะโดยเด็ดขาด พระองค์ไม่กลับแพ้อีก กิเลสใดๆก็ไม่หวนกลับมาหาพระองค์ ไม่สามารถทำให้พระองค์กลับแพ้ได้อีกเลย เพราะกิเลสที่ละได้ด้วยอริยมรรคนั้นเป็นอันสิ้นสุดเด็ดขาด ไม่มีเจริญขึ้นได้อีก ความชนะบางอย่างของชาวบ้านยังกลับแพ้ได้เสมอ เมื่อมีเหตุปัจจัยให้ต้องทำเช่นนั้นอีก ตัวอย่างเช่น คนที่เลิกสูบบุหรี่ได้แล้วถึง 5 ปี 10 ปี ก็อาจหวนกลับมาสูบได้อีก คนเคยติดเหล้าแล้วเลิกเหล้าได้ไปหลายปี ก็อาจหวนกลับมากินเหล้าได้อีก คนเล่นการพนันชนะก็อาจกลับแพ้ได้อีก คนมั่งมีแล้วอาจจนได้อีกเป็นต้น สิ่งทั้งปวงนี้ยังเป็นโลกิยะยังไม่แน่นอน แต่การชนะกิเลสของพระพุทธเจ้าเป็นของแน่นอนเด็ดขาด เมื่อทรงชนะมาแล้วก็ชนะอย่างไม่มีทางกลับแพ้ได้อีก แม้หลังจากตรัสรู้แล้วก็มีมารคอยมารบกวนเสมอ แต่ต้องถอยกลับด้วยความเสียใจทุกทีไป เป็นชัยชนะที่น่าภาคภูมิอะไรเช่นนั้น ชัยชนะของพระองค์เป็นชัยชนะที่ลือกระฉ่อนไปทั่วโลกตั้ง 2,500 ปีเศษมาแล้ว จนบัดนี้ยังมีคนซ้องสรรเสริญชัยชนะของพระองค์อยู่ พุทธศาสนิกชนทั่วโลก หรือแม้แต่ศาสนิกในศาสนาอื่นๆ ก็นิยมยกย่องชัยชนะของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงชนะสิ่งที่ชนะได้ยาก ทรงชนะสิ่งที่คนทั้งโลกยอมแพ้ ยอมอยู่ใต้อำนาจของมัน นั่นคือกิเลสมีราคะเป็นต้น พระองค์ได้ทรงเห็นโทษของกิเลสมีราคะเป็นต้นนั้น อย่างถ่องแท้ด้วยญาณอันแสนคมแล้ว จึงไม่ปรารถนาเพื่อคลุกกับกิเลสนั้นอีก สมจริงดังที่ตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ก่อนแต่เราจะได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์ ได้เกิดความคิดขึ้นว่า อะไรหนอเป็นรสอร่อยในโลก อะไรเป็นโทษในโลก อะไรเป็นอุบายเครื่องออกไปจากโลก ภิกษุทั้งหลาย เราได้รู้สึกขึ้นมาว่า สุขโสมนัสที่ปรารภโลกแล้วเกิดขึ้นนี้เองเป็นรสอร่อยในโลก แต่โลกเป็นของไม่เที่ยง ทรมาน มีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา นี่เป็นโทษของโลก การกระชากความกำหนัดย้อมใจเสียโดยสิ้นเชิง กำจัดความเพลิดเพลินออกเสียโดยสิ้นเชิง นี่เองเป็นอุบายเครื่องออกไปจากโลก ภิกษุทั้งหลาย ตราบใดที่เรายังไม่รู้จักรสอร่อยในโลกว่าเป็นรสอร่อย ไม่รู้จักโทษในโลกว่าเป็นโทษ ไม่รู้จักอุบายเครื่องออกจากโลกตามความเป็นจริง ตราบนั้นเราก็ชื่อว่ายังไม่ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อใดเรารู้ เมื่อนั้นเราจึงชื่อว่าได้ตรัสรู้พร้อมแล้วซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ภิกษุทั้งหลาย เราได้เที่ยวไปเพื่อแสวงหารสอร่อยในโลก เราได้พบรสอร่อยนั้นในโลก รสอร่อยในโลกมีเท่าใด เราได้เห็นมันอย่างดีด้วยปัญญาของเราเท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย เราได้เที่ยวไปเพื่อแสวงหาโทษของโลก และอุบายเครื่องพ้นจากโลก คืออารมณ์อย่างโลกโลก เราได้พบโทษและอุบายเครื่องพ้นจากโลกนั้นด้วยปัญญาของเรา เราจึงได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยม จากติกานิบาตอังคุตตรนิกายเล่ม 20 หน้า 332 ถึง 333 พระพุทธองค์ได้ทรงทราบอย่างแจ้งชัดว่าไม่เป็นการถูกต้องและปลอดภัยแต่อย่างใดเลย ในการที่มนุษย์เราจะปล่อยชีวิตนี้ให้เป็นไปตามความเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และว่าไม่เป็นความดีอย่างใดเลย ในการที่มนุษย์เราจำต้องเป็นผู้ซึ่งประเดี๋ยวสุขประเดี๋ยวทุกข์ ขึ้นขึ้นลงลง เหมือนเรือลำน้อยลอยในทะเลอันมีคลื่นลม พระองค์ได้ทรงทราบว่า เหตุที่ทำให้คนเราเกิดมาเพื่อกระโจนขึ้นกระโจนลงไปตามคลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลงในโลกนี้นั้น เป็นเพราะคนเหล่านั้นหลงรักและหลงติดในความสุขอันเป็นมายา ซึ่งเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆ เป็นครั้งเป็นคราวในโลกนี้ พระองค์ได้ทรงเห็นว่าสรรพสัตว์ติดอยู่ในบ่วงของการเวียนเกิดในโลกนี้ เหมือนเนื้อติดบ่วง เพราะมันละโมบในเหยื่อเล็กๆน้อยๆ ที่เขาวางไว้ล่อมัน และพระองค์ทรงทราบอีกว่า ถ้าคนเราไม่ประสงค์จะติดอยู่ในบ่วงของการเกิดเช่นนี้แล้ว ก็มีทางทางเดียวเท่านั้น กล่าวคือ การดับเสียซึ่งความตะกละตะกรามต่อความเพลิดเพลินทุกอย่างที่เราได้พบได้เห็น และไม่ปล่อยตัวให้จมลงไปในสิ่งที่ยั่วยวน และไม่ปล่อยใจให้ทะเยอทะยานไปตามสิ่งที่โลกนี้มีไว้ยั่วยวนมนุษย์ จากพุทธประวัติสำหรับนักศึกษาหน้า 122 ถึง 136 แปลและเรียบเรียงโดยพุทธทาสภิกขุ อันว่าบุคคลที่เป็นโรคร้ายเรื้อรังมานานปี เมื่อรักษาโรคนั้นหายแล้วด้วยความพยายามของตนเอง ย่อมมีปิติปราโมทย์ พยายามทุกอย่างเพื่อไม่ให้โรคนั้นเกิดขึ้นอีกฉันใด พระตถาคตเจ้าก็ฉันนั้น โรคคือกิเลสอันร้ายแรงเรื้อรังมาเป็นเวลานานนับแสนชาติ เมื่อทรงชนะได้แล้วก็ทรงรักษาความชนะนั้นไว้ไม่ให้กลับแพ้อีก อันหนึ่ง บุคคลที่เคยถูกจับกุมคุมขัง ได้รับความทรมานนานาประการ อันเนื่องมาจากการถูกคุมขังนั้น เช่น ต้องทำงานหนัก ต้องหิวกระหาย ขาดอิสรภาพเป็นต้น เมื่อออกจากที่คุมขังได้แล้ว ย่อมไม่ปรารถนาเข้าไปยังที่คุมขังนั้นอีก ฉันใด พระตถาคตเจ้าก็ฉันนั้น พระองค์ถูกคุมขังอยู่ในสังสารวัฏนี้ เป็นเวลายาวนานสุดจะคณาได้ ได้รับความลำบากนานาประการ เคยเจ็บป่วยด้วยโรคแทบทุกชนิด เคยประสบความผิดหวัง เคยตกระกำลำบาก เคยระหกระเหินชอกช้ำ เคยมาแทบทุกอย่างเท่าที่มนุษย์ ผู้เวียนว่ายอยู่ในวงวัฏจักรนี้จะพึงได้รับ บัดนี้พระองค์ได้ออกจากสังสารวัฏนี้แล้ว ไฉนเล่าจะต้องหวนกลับเข้ามาอีก เพื่อทนทุกข์ทรมานต่อไป น้ำแห่งสังสารวัฏไม่อาจทิ่มแทงพระองค์อีกต่อไป เพราะฉะนั้นความชนะของพระองค์จึงไม่กลับแพ้อีก ทรงชนะอย่างเด็ดขาด ทรงขุดรากแห่งกิเลสโดยสิ้นเชิง ไม่งอกเงยขึ้นอีก มารจักหลอกลวงชักนำพระองค์ไปในทางใดๆไม่ได้อีกแล้ว ตัณหาผู้นำสัตว์ไปสู่ภพ ภวะเนติ พระองค์ก็ทรงทำลายเสียแล้ว หมดอานุภาพไม่มีพิษอีกต่อไป พระองค์จึงอิสระสูงส่ง อิสระและสูงส่งอย่างแท้จริง เรื่องนี้พระศาสดาทรงปรารภธิดาแห่งมารตรัสไว้แล้วมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบมารธิดา พระศาสดาตรัสเล่าเรื่องธิดาแห่งมารที่พระองค์ได้ชัยชนะมาให้พราหมณ์คนหนึ่งชื่อมาคันธิยะแห่งแคว้นกุรุฟังมีเรื่องดังนี้ หมายเหตุ กุรุคือเดลี นครหลวงแห่งอินเดียปัจจุบัน ในแคว้นกุรุนี้มีธิดาพราหมณ์คนหนึ่งชื่อมาคันธิยะ ตัวเธอเองชื่อมาคันธิยา ตามว่ารูปสวยมากปานเทพอัปสร ความงามของนางเลื่องลือไปไกล พวกพราหมณ์มหาศาลคือพราหมณ์ที่ร่ำรวย และขัตติยมหาศาล พวกสกุลกษัตริย์ที่ร่ำรวย ต่างอยากได้มาคันธิยา จึงส่งสารไปยังพราหมณ์มาคันธิยะว่า ข้าพเจ้าขอธิดาชื่อมาคันธิยาของท่าน ขอได้โปรดให้ธิดาของท่านแก่ข้าพเจ้าเถิด แต่พราหมณ์มาคันธิยะไม่ยอมให้ใคร ตอบไปว่า พวกท่านไม่เหมาะสมกับธิดาของข้าพเจ้า ต่อมาเช้าวันหนึ่ง พระศาสดาตรวจดูอุปนิสัยแห่งเวไนยนิกร ที่พระองค์พอจะโปรดได้ ทรงเห็นอุปนิสัยแห่งอนาคามิผลของพราหมณ์มาคันธิยะและพราหมณี จึงเสด็จไปโปรด ขณะที่พระศาสดาเสด็จถึงบริเวณบ้านของพราหมณ์นั้น พราหมณ์กำลังบูชาไฟอยู่นอกบ้าน เขาเหลียวมาเห็นพระทศพล ตรวจดูรูปสิริของพระองค์ ได้เห็นความงามแห่งพระรูปโฉมแล้ว คำหนึ่งว่า ใครอื่นในโลกนี้ที่จะงามเหมือนชายหนุ่มผู้นี้เราไม่เคยเห็น เขาเท่านั้นที่สมควรแก่ธิดาของเรา เราจะมอบธิดาให้แก่บุรุษนี้ เขาได้กราบทูลพระศาสดาว่า สมณะ ข้าพเจ้ามีธิดาอยู่คนหนึ่ง งามมาก ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นชายใดเหมาะแก่นาง จึงยังไม่ได้ให้ใคร ส่วนท่านนั้นเหมาะสมแก่ธิดาของข้าพเจ้าอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าจะมอบธิดาของข้าพเจ้าให้แก่ท่าน เพื่อบำเรอเท้าของท่าน ขอท่านจงรออยู่ตรงนี้ก่อน ข้าพเจ้าจะไปนำเอาธิดามา พระศาสดาทรงสดับคำของพราหมณ์แล้วไม่ทรงยินดีเลย แต่ไม่ทรงห้าม พราหมณ์นั้นรีบกลับไปเรือนบอกพราหมณีผู้ภรรยาให้ทราบและได้ประดับตกแต่งบุตรีอย่างงามที่สุด แล้วรีบพาออกจากบ้าน ฝ่ายพระศาสดาไม่ได้ประทับยืนในที่ที่พราหมณ์บอกไว้ เพียงแต่ทรงประทับรอยพระบาทไว้เป็นเครื่องหมายแล้วเสด็จไปประทับเสียที่อื่น ท่านว่ารอยพระบาทที่พระศาสดาทรงอธิษฐานและเหยียบไว้นั้น จะไม่ลบเลือนไปเพราะฝนตกหรือน้ำท่วม จะปรากฏแก่บุคคลที่พระองค์มีพระประสงค์ให้เห็นเท่านั้น สามคนพ่อแม่ลูกรีบมา เมื่อไม่เห็นพระศาสดา พราหมณีจึงถามว่าบุรุษผู้นั้นอยู่ที่ใด ฉันสั่งให้เขายืนคอยตรงนี้ พราหมณ์ตอบพร้อมทั้งชี้มือประกอบมองหาอยู่พบรอยเท้าจึงบอกพราหมณีว่า นี่คือรอยเท้าของเขาผู้นั้น พราหมณีเข้าไปพิจารณาดูรอยเท้าเห็นแน่ชัดแล้วกล่าวว่า นี่ไม่ใช่รอยเท้าของผู้บริโภคกาม เพราะนางเป็นผู้เชี่ยวชาญในตำราทำนายลักษณะอวัยวะ พราหมณ์ติงว่าเจ้าพูดสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เหมือนเห็นจระเข้นอนอยู่ในตุ่มน้ำ สมณะนั้นเมื่อเราบอกว่าจะให้ธิดาแก่เขา ก็รับคำของเราแล้ว หมายเหตุ คำว่าเห็นจระเข้นอนอยู่ในตุ่มน้ำบาลีว่าโพติตุวัง อุทกจาติมหิ สังสุมารังปัสสสิ ดูก่อนนางผู้เจริญ เจ้าย่อมเห็นจระเข้ในตุ่มน้ำ แปลตามตัวว่าอย่างนั้น คำนี้อาจเป็นสำนวนนิยมพิเศษของคนสมัยนั้น ข้าพเจ้าตีความในที่นี้ว่าพูดสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ พราหมณีกล่าวว่าท่านว่าอย่างไรก็ตามเถิด แต่ฉันยืนยันได้ว่ารอยเท้านี้เป็นรอยเท้าของท่านผู้สิ้นกิเลสแล้วอย่างแน่นอน ดังนี้แล้วกล่าวย้ำว่า รอยเท้าของคนเจ้าราคะเว้ากลางมาก ของคนเจ้าโทสะหนักส้น ของคนเจ้าโมหะมีปลายจิกลง คือหนักทางปลายเท้า รอยเท้าเช่นนี้เป็นของคนผู้สิ้นกิเลสแล้วอย่างแน่นอน พราหมณ์ดุพราหมณีหน่อยหนึ่งว่าพูดมาก แล้วพาธิดาเที่ยวตามหาพระศาสดาจนพบ ได้บอกพราหมณีว่านี่คือบุรุษผู้นั้น เข้าไปเฝ้าพระศาสดาแล้วทูลว่าสมณะนี่ธิดาของเรา เราขอมอบให้ท่าน พระศาสดาไม่ได้ตรัสในทันทีว่าเราไม่ต้องการธิดาของท่าน แต่ตรัสว่าพราหมณ์เราจะเล่าเรื่องสักเรื่องหนึ่ง ท่านจะฟังไหม ฟังสิท่าน พราหมณ์รับเล่าไปเถิด พระตถาคตเจ้าทรงเริ่มอัตตชีวประวัติกถาตั้งแต่ทรงสละราชสมบัติ พระทรงเห็นโทษของการอยู่ครองเรือน ทรงเบื่อหน่ายกามคุณ เสด็จออกมหาภิเนษกรมในราตรีหนึ่ง ทรงเผชิญหน้ากับมารที่ประตูนคร มารห้ามการเสด็จออกบรรพชาโดยยกเอาสมบัติบรมจักรมาล่อว่า อีก7 วันข้างหน้าก็จะได้ครองสมบัติบรมจักรแล้ว กลับเสียเถิดอย่าออกบรรพชาเลย แต่พระองค์ตรัสว่าไม่ได้ต้องการสมบัตินั้น ถ้าอย่างนั้นท่านออกไปเพื่ออะไร มารถาม เพื่อสัพพัญญุตญาณ เราตอบ ถ้าอย่างนั้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราจะต้องติดตามท่านไป ท่านจะต้องตรึกในกาม หรือพยาบาท หรือวิหิงสาอย่างใดอย่างหนึ่ง ด้วยอานุภาพของเรา ดูก่อนพราหมณ์ พระศาสดาตรัสเล่าต่อไป ตั้งแต่นั้นมามารก็คอยติดตามเรา คอยจับผิดเรา แต่ก็ไม่ได้โอกาสใดๆเลย ตลอดระยะเวลา6 ปีที่เราบำเพ็ญทุกรกิริยา จนกระทั่งเราได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณด้วยความเพียรอย่างยิ่งยวด หลังจากตรัสรู้เป็นพุทธะแล้ว ในสัปดาห์ที่5เรากำลังเสวยวิมุตติสุขอยู่ที่โคนไม้อัชชปาลนิโครธ สมัยนั้นมารได้มีความโทมนัสอย่างใหญ่หลวง นั่งรำพึงอยู่ที่หนทางใหญ่ว่า เราติดตามเขามาตลอดกาลนาน คอยจับผิดอยู่ทุกอิริยาบถ แต่ก็ไม่เห็นความพลั้งพลาดใดๆของสิทธัตถะนี้เลย บัดนี้เขาก้าวล่วงวิสัยของเราเสียแล้ว เราทำเขาไว้ในอำนาจไม่ได้เสียแล้ว ที่นั้นธิดาของมาร3คน คือนางตัณหา นางราคา และนางอรดี หมายเหตุ แสดงเป็นบุคลาธิสถาน ที่แท้ก็คือตัวตัณหา ความทะยานอยาก ราคะ ความกำหนัด และอรติ คือความไม่พอใจนั่นเอง วสิน เที่ยวหาบิดาอยู่ เมื่อพบและได้ทราบความโทมนัสของบิดาแล้ว จึงอาสาว่าจะทำเราให้อยู่ในอำนาจของเขาให้ได้ เมื่อพญามารทักท้วงว่าใครๆก็ไม่อาจทำสิทธัตถะให้อยู่ในอำนาจได้ ธิดามารก็เฉลยว่าพวกเขาเป็นหญิงจะใช้บ่วงของราคะคล้องใจของพระสิทธัตถะแล้วนำมาให้บิดาจนได้ นางทั้งสามเข้าไปหาเราขออนุญาตบำเรอเท้า แต่เราไม่ได้ลืมตาดูเลย พวกธิดามารคิดว่าความประสงค์ของบุรุษไม่เหมือนกัน บางคนชอบเด็กวัยรุ่น บางคนชอบวัยสาว บางคนชอบวัยสูงอายุ ชอบสตรีที่มีบุตรแล้วก็มี จึงเนรมิตหญิงจำนวนร้อยในวัยต่างๆ แล้วเข้ามาประเล้าประโลมเรา แต่เราหาได้สนใจไม่ เราได้ไล่ให้ไปทำกิริยาอาการอย่างนั้นแก่คนที่มีราคะจึงจะสำเร็จประโยชน์ ส่วนเราละกิเลสได้สิ้นแล้วไม่กลับแพ้อีก เราได้กล่าวกับธิดามารว่า พระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงชนะกิเลสได้แล้ว ไม่ทรงกลับแพ้อีก กิเลสแม้หน่อยหนึ่งในโลกย่อมไม่หวนกลับไปหาความชนะของพระพุทธเจ้าองค์นั้นอีก ท่านจักนำพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้มีพระญาณอันไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีร่องรอยไปด้วยร่องรอยอะไรเล่า เมื่อเรากล่าวดังนี้การตรัสรู้ธรรมได้มีแก่เทวดาเป็นอันมาก แม้พวกธิดามารก็อันตรธานหายไป พระศาสดาทรงนำอัตตชีวประวัติบางส่วนของพระองค์มาแสดงแก่พราหมณ์ดังนี้แล้วตรัสว่า ดูก่อนมาคันธิยะ เมื่อก่อนนี้เราได้เห็นธิดามารทั้งสามผู้มีอัตภาพงามดังแท่งทอง ไม่แปดเปื้อนด้วยของโสโครกมีเสมหะเป็นต้น แม้ในการนั้นเราไม่ได้มีความพอใจในเมถุนเลย ทำไมเล่าเราจะพอใจในสรีระแห่งธิดาของท่าน อันเต็มไปด้วยสิ่งโสโครกคืออาการ 32 ดุจซากศพ เหมือนหม้อใส่ของไม่สะอาด มองดูงามแต่ภายนอก อย่าว่าแต่เท้าอันสะอาดของเราเลย แม้ด้วยเท้าที่เปื้อนด้วยของสกปรก เราก็ไม่ปรารถนาแตะต้องสรีระแห่งธิดาของท่าน ดังนี้แล้วตรัสย้ำว่า เมื่อได้เห็นนางตัณหา ราคาหรืออรตี ผู้งามเลิศเกลี้ยงเกลาดุจแท่งทอง เราก็ไม่ได้พอใจในเมถุนเลย เราจะพอใจได้อย่างไรในสรีระแห่งธิดาของท่าน อันเต็มไปด้วยมูตรและกรีด คือปัสสาวะและอุจจาระ เราไม่ต้องการแตะต้องสรีระแห่งธิดาของท่านแม้ด้วยเท้า เมื่อจบเทศนาพราหมณ์และพราหมณีได้บรรลุอนาคามิผล กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ